สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ดีเจเชาเชาลั่นประโยคเด็ดหลังใบเฟิร์นและนิกกี้เถียงกันกลางรายการ ล่าสุดทั้งคู่กลับมาเจอกันจะๆในรายการศึกสิบสองราศี ด้วยสไตล์ขี้แกล้ง ชอบหยอกของเขาทั้งคู่ทางด้านนิกกี้ถึงขั้นประกาศบอกเลิกกันกลางรายการ พร้อมทั้งบอกว่าคุณกับผมแค่เพื่อนครับเฟิร์น ใบเฟิร์นก็ขอปั่นกลับ ด้วยการจะวิ่งเข้าใส่นิกกี้ โชคดีที่โซเฟียลามาฉุดไว้ทันก่อนบอกนิกกี้ว่านั่นมันลูกสาวฉันนะ ทั้งคู่ต่างยังถกเถียงกันกลางรายการ นิกกี้ก็บอกว่าห่างกันแล้วครับ ใบเฟิร์นก็บอกว่าห่างเพราะเธอปันใจเพราะคนอื่นหรือเปล่า นิกกี้ยังคงตอบกลับว่าคุณงอนผมไงใน ในขณะที่สาวใบเฟิร์นก็ยังคงยืนยันพูดประโยคเดิมว่าคุณปันใจให้คนอื่นไง จนดีเจเชาเชาแซบ ขึ้นมาว่า คบกันตอนไหน ก่อนทุกอย่างจะวงแตกแยกย้ายด้วยเสียงหัวเราะลั่นสตูกันเลยทีเดียวค่ะ